หายไป 3-4 วันเนาะทุกคนกลับมาแล้วนะคะ พอดีหมวยน่ะไปฉีด ไม่ได้กินนานมากจริง สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel วันนี้ได้เมนูอ่อมน้องวัวนะคะ หรือว่าลกวัวเนาะ เป็นเมนูที่หมวยอยากกินมานานมากแล้วนะคะ ทุกคนต้องขอบคุณ FC ท่านหนึ่งนะคะ ใจดีมากๆเลย อุตส่าห์ส่งน้องวัวมาให้หมวยกินเนาะขอบคุณหลายๆด้วยจ้า หายไป 3-4 วันเนาะทุกคนกลับมาแล้วนะคะ พอดีหมวยน่ะไปฉีดฟิลเลอร์ปากมาเนาะปากเขาก็จะดูอวบอิ่มขึ้นนิดนึง เพราะว่าปากหมวยนะมันคว่ำแล้วมันทำให้ดูมีอายุนะคะ แต่อันนี้ก็ยังไม่หายบวมนะ ก็ยังบวมตุยๆอยู่นิดนึง เดี๋ยวรอยุบกว่านี้เนาะ มาเด้อจ้าแซ่บๆน้องกันจ้ากินเลยเนาะหิวมาก แมงวันก็เยอะนะคะหมวยมีข้าวเหนียวอยู่ด้านล่างด้วยนะคะ ทุกคน หุงเองนะข้าวเหนียวหุงเอานะคะ ใส่น้ำนิดนึง พ่อเอามาให้ตั้งแต่ปีที่แล้ว ยังไม่หมดเลย แล้วก็แจ่วพริกป่นน้ำปลา ผักก็มีแค่ แรดิชแตงกวาถั่วฝักยาวนะคะ หิวข้าวมากทุกคน กินเลย อร่อยเวอร์วังอลังการแซ่บ ไม่ได้กินนานมากแล้วอ่ะ กินตั้งแต่ อายุประมาณ15ไม่ได้กินนานมากจริง มี FC ขอเมนูหนูนานะพรุ่งนี้หมวยจะจัดให้นะทุกคนหาร้านได้แล้วนะคะ ให้เขาอบให้เลยมาส่งที่บ้าน อ่อมนี่หมวยก็ทำเอง เปิดดูสูตรจาก YouTube ใส่ใบชะพู หรือว่าผักอีเลิศ หอมหอม ข้าวเหนียวก็ติดมือ หลายคนอาจจะสงสัยเนาะ ทำไมต้องไปฉีดโน่นนี่นั่น ปากหมวยมันคว่ำเนาะ ปากคว่ำ แล้วหมวยก็ไม่ได้เป็นคนที่ทำศัลยกรรมเลย ไม่เคยทำเลยทุกคน แต่เคยจัดฟันอยู่2 รอบ เห็นพี่ๆเขาไปฉีดกันแล้วมันก็ดูหน้าเด็กขึ้นจริงๆนะคะ แล้วมันก็ไม่ได้เสียอะไรด้วย แล้วก็เลยไปฉีดมา เป็นคลินิกที่พี่เจนเป็นหุ้นส่วนอยู่ ก็เลยสบายใจนะคะ ทำไว้ตอนประมาณเที่ยงๆกว่าจะได้ถ่ายคลิป บ่าย 3เย็นหมดแล้ว แซ่บ มาได้จ้าแซ่บๆน้ำกันจ้ะแซ่บอีหลี ไม่เคยฉีดฟิลเลอร์ทุกคน ฉีดครั้งแรก วันแรกนอนไม่ได้เลยจ้ะปวด แล้วปากก็บวมมาก น้องวัวเนาะส่งมาเขาจะใส่กล่องมา เป็นก้อนๆเลยทุกคน มันก็ตกใจอยู่ เอามาเหมือนก็เอามานึ่งใส่ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดก่อน นึ่งเสร็จค่อยเอามาหั่นเป็นชิ้นๆแล้วค่อยเอามาอ่อม ไม่รู้ทำถูกวิธีไหม แต่ไม่คาวนะคะทุกคน แซ่บ ไปดูวิธีทำใน YouTube น้องเพิ่นใส่ปลาร้าด้วย แต่ว่าปลาร้าที่บ้านหมดก็เลยไม่ได้ใส่ แซ่บ เสียงรถไฟ ได้ยินไหมคะทุกคน เสียงรถไฟ จำได้ไหมคลิปแรกๆที่หมวยทำ YouTube อ่ะหมวยชอบไปทำที่ทุ่งนา ข้ามทางรถไฟไปก็เป็นทุ่งนา ใกล้ๆนะคะ แต่ก่อนเนาะ ทำคลิป ไปกินหมูกระทะที่ทุ่งนา เอาเตา เอาถ่านใส่หลังรถคันนี้ไป ไปก่อไฟที่ทุ่งนาเกือบไม่ได้กินทุกคนก่อไฟติดยากมากเพราะว่า ข้างบนไม่ขีดกระบองไหม แล้วเราก็ไม่ได้ก่อไฟแบบบ่อยอะไรขนาดนั้นเนาะ <coughs> วิ่งหา ถุงพลาสติก กระดาษอยู่ในรถเอาออกมาใส่ กว่าจะได้กินเหงื่อท่วมตัว แล้วเวลากินเสร็จขนกลับอีก โอ้สุดยอดมากวันนั้นคลิปนั้นคือแบบเป็นความทรงจำ ที่ดี <laughs> ไม่ค่อยได้เน้นข้าวเท่าไหร่นะทุกคนคลิปนี้ เพราะว่า ตอนเย็นจะออกไปกินข้าวกับเพื่อนอีก ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสาม บ่ายสามบ่ายสี่ ตอนเป็นเด็กเนาะ ไม่เคยกินอ่อมหอยอะทุกคนอ่อมหอยจุ๊บอะหอยโข่งเอ้ยหอยขมใส่ใบพะอีเลิศนี่แหละ แล้วก็ใส่ ไม่แน่ใจว่ามันเป็นข้าวเหนียว หรือข้าวคั่วเอามาตำ แล้วเทลงไปมันก็จะเหมือนเป็นเหนียวๆใช่ไหม อากงชอบทำให้กิน แซ่บ แล้วก็เอาปากจุ๊บเอาจุ๊บ ง่ายมากเลย เพราะว่า ตัดก้นมันเนาะก็จุ๊บเอา แซ่บๆไม่ได้กินแล้วเดี๋ยวนี้แบบ มันก็ไม่ค่อยได้ทำอาหารเนาะ ทำบ้างถ้าจำเป็น บางทีทำอยู่คนเดียว มันกินเยอะ ซื้อมามันเยอะเนาะ ซื้อมาทำอ่ะ สมมุติทำต้มยำใช่ไหมหม้อหนึ่งก็เยอะแล้วอ่ะกินไม่หมด ทิ้ง เหมือนถ้าไปบ้านพี่เจนก็ แกเลิกงานประมาณทุ่มหนึ่งทุ่มกว่าเนาะเกือบ2 ทุ่มก็มี กว่าจะได้กินกว่าจะได้ทำคลิป ก็ต้องนานอยู่ กว่าจะได้กินกว่าจะได้ทำคลิป แต่ถ้าวันหยุด อย่างเงี้ยทำได้ ไปเร็วก็ได้ทำคลิป มึงวัน ขอโทษขออภัยหลายด้วยจากคลิปนี้ มือจะอยู่อย่างงี้ตลอด แมงวันมันเยอะค่ะทุกคนอิ่มแล้วเนาะ
เอาละค่ะ
อ่อมน้องวัวได้กินสมใจอยากอร่อยเวอร์วังอลังการนะคะหมวยก็ต้องขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆการติดตามแล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะขอบคุณหลายๆด้วยจ้าสำหรับใครที่กดเข้ามาดูใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย